สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
ข่อยขี่ล่างหางเองเลย
แล้วก็ปากเปื่อยปากโอ้โหมันฝนตกแล้วมันไปกินน้ำข้าง เขาว่าเอาลีนใส่เขาอะมันบ่ได้ใส่
พอดีกระซ้ำหนึ่ง
เอาลีนใส่เขาอะปากแดง
เนี่ยข้ามกินก่อนไปดีน้อง
มาเรื่องบ่ได้พยาภาพนะนี่คืออะไร
มาแต่ว่างขา
โถประมาณพี่ยักษ์แต่เด็กแต่เดินแท้
ว่ะมากินก่อน
โอ้ย มากินแท้เช้ามาเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย
ว่ากินอยู่คาโค้ง
มันแซ่บเนาะอ่ะกันก็ได้กันหน่อยล่าง
เอาไปแล้วให้ละขั้วหายบ่
ใส่มันน่ะ
บ่ได้สิเป็นนะ
บ่แล้วก็เป็นขาจั่งซี้แหละเฮาก็มาเฮ็ดเอาเองเฮาเพิ่นแสะให้แหละ
เออ เออเอาไปคั่วไปต่อดี
อืมพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อเป็นโลได้พี่น้องเอ้ย
เป็นโตโลดเพิ่นจัดเป็นโตโลด
จัดเป็นโตพี่น้อง ไผมาเกี่ยวข้าวมายิงึ่งมื้อนี้อื้อกินหมูเป็นโตเลยพี่น้อง
อืม
ก่อนอื่นก็
แล้วละล่างล่าง
หมูเนี่ยมันแหละไม่ตะกี้นะ
ขอขอบบุญขอบคุณ
มันบ่มันนี่หมูนะ
บ่ ขอบบุญขอบคุณพี่
หมูพันธุ์
เออ
หลายๆ พี่น้อง เพิ่นซื้อให้พี่น้องหมูนะซื้อให้สู่คนงานกิน
มองเห็นก็คือป่าเว้ยว่ามันเบิดป่าเนาะ
เออ
ฮ้วย
แล้วว่าเพิ่นเข้าใจล่างแล้วเอาใส่ล่างแล้วเอาใส่นี่ให้มันสะเด็ดน้ำ
ล้างก่อนเพิ่นว่า
แม่แม่
ให้มันสะเด็ด
สบายดีพี่น้อง
แม่ค้าก็อั่น
ล้างก่อนเพิ่นว่า
แม่ค้าก็
ถ้าก็ยุบพิษยุบถึง
เปิดน้ำก่อนเปิดน้ำก่อนเนาะ
เว้าดังนี่บ่ได้เด้อพี่น้องต้องเว้าค่อยๆเอา
เว้าดังหลายเพราะว่าเฮาให้จังหน่อย
พอดังพอหายอยู่บ่หาโทรกันว่าค่อยแล้วได้ เออ
ชื่อรหัสนั่นส่วนมากนะสิใส่อีเมล
เออไปเฮ็ดใส่ไม่ให้
สเออ ใส่สัวสัวเอาขี้มันออกบ่
กี่กี่ยังอะนะสบายดีตอนเช้ากับเช้าตื่นเนาะ
อา
หวยเศร้าคักๆก็แล้วนี่เด้นะหมูพอดีกะละซ้ำหนึ่ง
เออ
หกโมงพอดี
พี่ไอ้กี่ยังอะนะ
ตับ <laughs> กูจะส่วนได้ไปกิน
มันเขาอีบแล้วหันบนเขาน่ะ
สบายดีท่านผู้ชม
ก้อยเจียวแล้วก็ตะดอนน่ะ
เขาอิ่มเลย
ปา
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ผัดลวกเจ้านางมันเห็ดอะไรเด้ซอยบางๆอะเด้เท้าและเห็ดสมนำเด้
อืม
ก็เลยบ่ให้เพิ่นเผาอย่ามันบ่งามเนาะ
เผาแล้วก็กินยากบางคนก็พยาธิ
เฮ้ย
อืม
อืมพวกนะ
อืม
หาเราเห็ดอันนี้หาแล้วมันจังกินแซ่บเฮาอะ
อีเบะไปกินยังคือ
เอาเลยไหม
อันนี้พี่ไอ้มาตัดขอตีนให้เขาหน่อย
ปาก
อืม
ผมบ่มีใครกินอยู่แล้วสิไปให้กระซอมันต้ม
เออต้มข้าวเปียก
ต้มยำ ต้มยำขาหมู
อันแล้วก็อัน
อืม
แบบว่าคือโคยไว้นะพี่ไอ้
อ่าเอาแล้ว
เออเอาโคตร
เขาเสียไปไว้ ก๋วยเตี๋ยว
เอาใส่ของแล้วเนาะ
ต้มน้ำซุปเด้
แม่น
เอามาพี่มาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาพี่
เอาแตะคอน เออพี่พี่กันนะพี่
เอามาพี่บอกเพื่อน
เจ้หน่วงนะเท่หน้าเนี่ยก่อนนี้หนึ่งบ่โอ๊ย
อืม เจหนวก
เออถามไฟดอกกันนะ
เจหนวก
ตกพังเองอยู่เฮ้ย
แล้วแหละท่านกินได้
คือบ่ได้ยิน
นะอีหยังก็จะ
คันเว้าค่อยบ่ได้ยินเนาะ คันเว้าดังก็กลายไปเลยเนาะ
อืมอย่าสุว่าว่าคอยนะใครต้องแนมหนานางเด้อ
เออ
ล้างไม่ใส่กระสอบเราเพียง
เออเอาขอแล้ว
ให้พี่อ้ายเลยให้เลยบ่จ้ะ
อือฮึให้
ให้เราซาบเป็นตอนแล้วนะ
แล้วเลยแล้วก็เอากระดูกให้เขาก็สู
ผ้าเจ้าหน่ะแข้งอย่าซาบเป็นตอนเลยพี่ไอ้
เออ
ตีนนะ
แล้วเลยเป็นสิ่นออกโลดเนื้อจากขารู้ว่าจะเป็นภาษานั่นติ
มาเพื่อเอาตีนพี่น้องสตีนมาต้มยำ
พ่อใหญ่อ่อนเพิ่น
สี่ตับ
เอาบ่
อืม
อืม
ยังทันล่างหนาทันล่างหนาทันแปรงฟันกินนะ
เพิ่นยังเฮ็ดหยังวะพ่อถ้าเราไปอ่านบอกเฮ้ย
จี่บ้านมึงดูจี่ก่อนบ้านก่อนเมืองตับ กินคาโคงมันจั่งแซ่บเพิ่นน่ะอิหยังก็ดี
จากล้านนี่
ลาไป
ล้านปลาย
นะ
สามสิบเก้าโล
หมดสี่สิบ
โลเท่าไหร่พี่อ้าย
สี่สิบ
โลละสี่สิบพัน
สี่สิบสองคนนั้นนั่งไปเรียนสี่สิบ
เป็นเงินบาทเท่าไหร่นะ
พัน
พันไป
ไล่กันบ่ลงโต๊ะอย่างว่านี่ไล่เงินบาทกันหัวจะอยากตายเพิ่นแล้วไปแตกเงินกีบมาให้ซะเพิ่นว่าอันอันเพชรเดียนยืนไหลก็จะสิเป็นชั่วโมงนะ
ล้านหก คำนี้พอดีหมูหันมันบอกพี่ใหญ่
อืม
มันตัวใหญ่มันคือหมูหัน
เขามาเอาแล้วอันม่วนมันใหญ่ตัวเสียนค่าหยกนะพ่อเฒ่า
ล่างเดี๋ยวว่าล่างจะคู่มาลูกมันเนี่ยมันบ่ได้มีเลือด
โทรหาพ่อค้าสวรรค์ผัด
อ่าบ่ขายอยู่สวรรค์
มันไหน
เพิ่นให้ตัวนี้ม่วนนั่นน่ะเพิ่นบ่ให้เพิ่นมันเสมอกันเด้เพิ่นสิไว้ขายยกเพิ่นว่า
อืม
ตัวนี้น้ำหนักมันหลุดหมู่เพิ่นเลยว่าเอาตัวนี้ซะม่วนนั้นมันเพียงกัน
จะไปเห็นอะไรกิน
ก็สิเฮ็ดลาบแหล้วพ่อเฒ่าเอ้ยลาบแล้วก็น้ำตกหั้นเด้เขาเอิ้นอิหยังเออก็สิปิ้งแล้วก็ลาบให้เขาเจ้ากินนั่นแหละ
น้ำล้นน้ำล้นไปไปป่านยังไงเนี่ยเอาเลยค่ะเอาให้ให้เอาคามันบ่ได้นี่เรื่องไหน
ขาหลังมันรู้แหละ
โอ้ยอยากอยากอยากได้ตัวใดก็เอาเฮ้ยเอาไปยังคือซ้ำ
เอาสิ้นซานมันน่ะละกับป่าดเอาหูมัน
บ่มันมันคือซ้ำเน่าอันนั้นน่ะ
นี่
หมดแล้ว
อืม
บ่แม่นซีดอันนั้นมัน
บ่ก็เดี๋ยวมันเน่า เดี๋ยวมันเน่าเนาะเน่า
บ่บ่ใส่กระซ้ำก็เจ้าเมื่อมาแล้วก็เจ้ามาส่งก็ได้บ่ซ้ำน้อย
อันนี้คาล้างเนาะเนาะ
อืม
พออ่อนเนาะ
เออ
โอ้คาล้างมันเนาะ
กระสอบมันไม่ใส่นั่นใส่นี่
เออ
เอาโลดมาจั่งพอกินคนบ่ได้น้อยๆอยู่ในเรือน
เออ
เต็งเอากระซ่ามาหน่อยเต็งกระซ่ามาใส่หมูหน่อย
ให้พี่ไอ้
หมูพอดีกินเนาะ
ให้ให้พี่ไอ้เราเลยเห็นเนาะเพราะว่ามีดเราคมนะ
ฟ้าหนาได้นั่งเนี่ย
ฮะ
ฟ้าหนาเนี่ย
ขนาดดิ
เออฟ้าหลังมันก็ต้นนั่นดูพื้นนะ
อืม
ตัวนี้
อ่านั่นแหละ
อันนั้นได้มาไข่ล่างแล้วก็หู
อืม มาขลังยายเงิงจองเจ้าบ่ได้ดอก
ตีนซันให้ได้น่ะได้น่ะนะยาวๆนะ
เรื่องจอง
มาไขลังนั่นเรียบร้อยซัวมาไขลังไว้กูได้สู เออ นี่คันขาหลังมันสิเป็นจั่งซี้
เนี่ย
เออขาหลัง
เห็นบ่หั้นเดะน่ะเออ
เออเอาคาล้างเขาแล้ว
นี่
ตัว
มันจั่งสิพอกันกินหั้นดอก
เอา จองโลดยังเงิงเลย
แล้วบ่แล้วบ่
โดย
เอาเป็นคางมันคั่วเลยอย่าง
โอ้ยไปแหล่เองนะ มันเอากระซามมาใส่เลยนี่
เออโอ้ยคุณอ่ะขาบอกไง
เบิงสิเบิงนี่อยู่ในกระซามเนี่ยมันมีอะไรบ้างนี่ มาจ้ามึงดู
มันสันมาแล้ว
เจ้าคุยกับเราแหน่
สันมัน เอาไปเดี๋ยวสอ
ขอบคุณนะเด้อผู้ใหญ่ใจดีเนาะสำหรับหมู่บ้านหลังสีเขียวเนาะให้อยู่ดีไม่แห้งให้
แท้เครื่องบ่
อืมเอาแต่หูเดียวนะ
ร่ำให้รวยให้ แล้วก็ซื้อสวยรวยๆเก่าๆสาธุ
สาธุ
ผู้ใหญ่ใจดีจะบอกว่า แม่น้องเทนเกินไปหรือเปล่า
ขอบพระคุณมากครับผม แหกขี้ตากราบขอบคุณ
อ๋อกายหูมันซะแล้วนี่นะ
เอาไปเด้อนี่ ตีนมานี่
มาต้มยำ
มึงรู้ผีอ้ายผัดโตมันแสบผัดพันอ๋อ
พอนเวลาเจ้าเล่แล้วเจ้าอย่าเจ้าอย่าไปต้องไปยากเด้อไว้เฮา
เล็บ
อืม
บอย กระดูกโคยน่ะ
เล็บ เล็บตีนมันก็ว่าแซ่บอันนี้นะ
อ่ามันอ่อน
เอามันมัน
ให้ได้ๆน่ะมันตกลงนะอันนั้นแม่นั่นน่ะเล็บนั่นน่ะ
อ้าวเล็บตีนกู
เออ
เอาให้แน่นั่น
ของแสบด้วยนะนะ
เออเอาไว้เบิดแน่ของแซ่บนะ
แซ่บแล้วเนี่ยแม่เขาบอกเลย
เล็บ
มันๆเนาะ
เล็บตีนหั่นน่ะ
อืมมันอ่อนๆ
อืม
ทางนั้นกำลังใส่ขี้อยู่พี่น้อง
สาวใสอยู่
ตับหวานละ
ตัวนั้น
แนะนำ
หือ
ลาบเส้นไอ้ตับน้ำ
เก็บใส่อัน
ไข่อ่อน
กระสอบนี่บอก
อันนี้พี่น้องเก็บใส่กระสอบสิเมื่อก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณ พี่หลายๆอยู่ดีมีแรงเด้อพี่ จ่ายเงินเพิ่นก่อนให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
โอ้โห
เออเดี๋ยวเราเมื่อจั่งหาลาวก็ได้ร่ำรวยเงินทอง ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ ที่เลี้ยงครอบครัวแม่เงิงมื้อนี้ จ่ายเงินเพิ่นก่อน
แล้วเราต้องก่อนนะเอาคือเอานะ
หนึ่งล้านหก หกแสนหกสิบพันเออหนึ่งล้านห้าแสนหกสิบพันอันอะให้เพิ่นจ่ายเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องอ้าว
เบิดเท่านี้
ยังหกสิบแล้วมาเอา
โอโอเคพี่
ลืมลืมหกสิบพันอืมจับเอาแต่ล้านมาแล้วมา
ลืม เอาเป็นหยังไม่ได้จังให้หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เออ ยังหกสิบพัน
เออยังบ่ยังดอกมาเลยจะเอาให้ก็ได้
เออ
ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่สิอุดหนุนที่ซื้อซอยพี่น้องเพราะได้เงินซื้อเกลือมาพริกแป้งนัวพี่น้องโว้ยช่วงนี้ถูกแห้งพี่น้องเว้ยโบ <laughs> บ่มีออดเงินนะไปเอามาโลด
เอาไปลองลายเลยเนาะ
ลูกไปว่าหาโมงเรียนบ่มีออดเงินซื้อให้กินซ้ำ
หกสิบ
อ๋อหกสิบพอดีเนาะพอดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
อืม
มีร้อยหนึ่งเพิ่นมาตกปลายหกสิบพันเพิ่นว่าเพิ่นพอได้เงินนี่นะถูกแห้งช่วงนี้พี่น้อง เงินมันหายากหัวหันขนาดขนี่อุ้ยแพงหลายอย่าง
นั่นแล้ว
มีแต่ค่า
หมูมันจั่งจ่อยนะเลี้ยงมันบ่อิ่มนั่น
โอ้นะโอ้ยสามสี่สิบตัวนี่แหละทั้งตัวน้อยตัวใหญ่บ่หลายปานใดดอกพอได้ใช้หัวหันกะแพงช่วงนี้ห้ำกะแพงสาวโลแสนหนึ่งเกลือได้มือเดียว หัวหารกะแพงจักสิรอดบ่รอดนี่นะ
ขาย
อืมใช่
ขายโลด
พังเบิ่งคายง่วนนี่แหละคันบ่ไหวก็สิยาซะก่อนมันบกกระโดกกระเดีย
อืมขาย
แต่
ขายเบิดยงเลยสิยาซะก่อน
ขายแบบนี้
อืม
นักแลพังเบิ่งเนี่ยมันใหญ่มันสิคันสิได้หลายอยู่มันบ่ใหญ่มันก็บ่ได้
แม่นนั่นแหละ
อืม
เชอะ
หัวมันก็แพงอิหยังก็แพงอิหยังบ่โคมึงเอง
สิเอาเมื่อก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิเมื่ออั่น
สองกระสอบ
เปลี่ยนให้พ่อมาเอา นี่ก็มาฮอดเรือนแล้วพี่น้องกำลังเอาซี้นหมูใส่ชามพี่น้องเอ้ย
สาธุบ่นักอืมขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ล้างไว้เรื่องสอบ
สาธุเนาะสิ่งหมูเนาะอันนี้ก็ได้
ไผมาเกี่ยวข้าวยายเงิงมื้อนี้น่ะกินเต็มที่
ขอบ อืม อืม ขอบบุญขอบคุณลูกหลายๆเด้อให้บุญขำน้ำสู้ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพเข้มแข็งแหละ
สาธ
เงินไหลน่องทองไหลเข่าแหละทางการทางงานก็ให้ลุกให้เรื่อง
ุ สาธุ
ให้ห่างให้มีขึ้น
สาธุ
ก็ว่าอย่างเดียวเลย
กว่าเก่า อืมร่ำรวยร่ำรวย
หมูมีน้ำมัน
โอ้หมูกับบ่มีน้ำมันเนาะ
หมูสิ
แต่ที่อร่อยจะได้ไหม
แต่สิ
รักแล้ว
แล้วคืออยากจังได้
เอามาว่าเบิ่งค่ะสิเฮ็ดจะได้สิ
พลังมันก็บอกให้เอาล่ะ
สบายดีพี่น้องอู้มาพ่ออีกแล้ว
มาพ่ออีกแล้วบ่มื้อนี้
สงสัยสีน้ำหนักขึ้นอีกแล้วพี่น้องแค่เป็นจังซี่
จนสวยก็ซ้ำหมูพอดีกิน พี่น้องเอ้ยบ่ใหญ่บ่น้อย
หมู อู้ ใหญ่วะนี่
อืม
โอ้เนาะ
อ่า ไอ้พวกเก็บกระดูกมันแต่ในที่นั่น
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็แลที่มัน
มา
เอาข้างไงพี่
อืม
ทำไงกับ
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่เอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าครอบครัวเฮือนซ่านก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน
หัวกับไปแล้ว ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีเนาะ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเบิดครอบครัวเด้อพี่เด้
พูดงานตัวเองทางท้องมา
อ ที่สำคัญก็อย่าเจ็บอย่าไข้หั้นแหละแข็ง
ปีไง
มา
แรงหาเงินหาคำก็ให้ได้
เนี่ยเนาะ
อืมได้แข็งแห้งเนาะ
ขอบคุณหลาย ๆ ที่ มาเลี้ยงครอบครัวแม่เงิง
เอาไว้หางทอง
ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ ที่มา
คั่วออกนะแต่ขาน่ะ
อ่ะคั่วเราแล้วตัวอะไร
หนังก็เอาออกแต่หนังน่ะ
ที่ซื้อหมูให้เนาะ คนงานมื้อนี้ก็
คั่วเลยนะ
กินหมูอย่างเดียวเลยมื้อนี้
กินเต็มที่ คนงานมันนี่ก็ได้
โอ้หนังท้องเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ยฝน
หวาน
บาดใหญ่
อืม
โอ้สิได้ปีให้พ่อใหญ่พาม
สันมันผลเอาสันหนึ่ง
เพิ่นมัก เพิ่นมักมีนมนำเพิ่นว่า
อ่า
ไปอาจารย์เลย
ลูกค้าหนึ่งหูอีกตีนอีกเอาเบิด
อืมข้าวหมากต้มข้าวเปียก
อ่า
โอ้มีดนี่บ่เข้าเว้ย
ไผ
เลื่อนใต้กันนะ
อืม
อืม
เอาไปแล้ว
อืมเพิ่นเอาแล้ว
เอาเลย
เออ
ปอดมันนี่ต้มอันนี้เนาะ
ต้มต้มข้าวเปียกเส้นนี่เหรอหรือต้มต้มข้าวเปียกเขา
กระเปียกเส้น กระเปียกเส้น
อืมข้าวเปียกเขาก็แซ่บคือกันนะ
เอาแม่มาเว้ยเดี๋ยวมาพิมพ์มันบ่อยากเข้านี่
ก็หาเอาเคียงมาขีดดิเอาคีนมาขีดดิ
เคียงอันนี้มีแต่ใส่แบบซอยเฮาฝักบ่ได้มันเนื้ออ่อน
อืม
อืมคันผักแล้วมันหมุนแล้วบ่เคียง
ห่วยกระมนไปแล้วมีแต่ซอย
มันบุ๋มมันบิ่นเขาเบิด
มันบ่คือไม้จิกไม้แดง
อืม
โอ้ยมันบ่มีดวงข่าวดอกก็บ่ขีดบ่คูตูเอา
เคยเจออีหยังที่มันจุดพูนแบบนี้บ่
ฮะ
บ่แล้ว
อย่างน้อยโลนึงลายอยู่อะนะ <laughs>
เป็นพูนเห็นอยู่ดอกเขาขายอยู่ตลาด
เออ เห็นแต่ในตลาดเด้อเนาะ
บ่ได้เห็นแนวนี้ดอกพี่น้องเอ้ยบ่มีดอกแนวนี้
เพิ่น เอามาเฮือนกับจานผ่านนะฮะก็บ่เห็นนี่
หมูแม่นั่นนั่น
กันเราหาก็ไปเห็นมันเป็นจันทานแล้วมันกินพินเลยนะ
เอ้าก็ตัดเครื่องโลดติ
โอ
โอ้ยอะ
้
เฮ้ย ตัดเครื่อง
มีดนี่เนาะสุดยอดเว้ย
ตัดเครื่องมันสิไปเอือบปิ้งให้
ป้าโถของหมักก็ได้ฮะเนาะ
อันใหญ่โหเนาะ
อืม
วิ่งนั่นแหละก็เจ้านี่วิ่งกินน้ำ
ซีนนมหนังว่าเตะ
อืม
แหละอยากอะ
หวาน อร่อยเลยเลยเนาะพ่อ
เออ
อาหารเกิดแล้วเนาะ
อืม
ก็จิลายมือเติบอยู่แล้วเนาะ
แม่นคัก
แม่ว่าลูกคออ่อนแล้ว
ยังหากระจายข่าวบุจ้าแล้ว
ไป
อืมพอแล้ว
อืม
ไปอยู่บ่
ที่ไพ่เชเตาใหญ่นะดังไพ่เชเตาใหญ่นะเลื่อน
ปิ้งเบิดนี่แหละนางของ
อ
ปิ้งปิ้งละเห็ด่
พ่อใหญ่
าโถ่
ลาบ
มันสิปิ้งเฮ็ดลาบเอาสินค้ามัน
เออมาแต่
โอ้ไปเอาไปล่างนี่เด้ออันนี้ไป
น้ำตกเด้
จัก
แล้ว
ปากแห้งแล้ว
โอ้ฝาแห้งอะไรบ่ได้แล้วตกแท้บ่นี่น่ะไปอ๋อ
อืมกินโลดเอากินให้เต็มที่กินให้อิ่ม
เรื่องอาชีพข้าวก่อน
โอ้ย
เออ
เต็มที่อันนี้แหละนี่
ไม่ใช่จะนั่งเครื่องในตับไต.